ตั้มอายุสิบหกปี หัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่หน้าจอมือถือที่มุมห้องเล็กๆในแฟลตเก่า จอมันร้าวเป็นใยแมงมุมอยู่แล้ว ยิ่งเขากระแทกนิ้วลงไปเพราะเกมค้าง มันยิ่งดูน่าสมเพช
โถ่เว้ย กาก
ตั้มสบถ เขวี้ยงมือถือลงบนที่นอนอย่างหัวเสีย เสียงประตูห้องเปิด ป้าจิต อายุสี่สิบแปดปีผู้เป็นแม่ เดินเข้ามาในสภาพอิดโรย ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อยืดเก่าๆชื้นเหงื่อผสมกลิ่นน้ำยาล้างจาน ในมือถือถุงแกงใสต้มจืดที่เหลือจากร้านอาหารที่แกไปรับจ้างล้างจานเป็นจ็อบที่สอง กินข้าวแล้วบ่ลูก แม่เอาต้มจืดมาฝาก ป้าจิตพูดเสียงเหนื่อย บ่กินดอก ตั้มตอบเสียงห้วน ไม่แม้แต่จะหันไปมองแม่ ขอเงินแน่ ป้าจิตชะงัก เงินอีหยังล่ะลูก ค่าขนมก็ให้ไปเมื่อวานนี่ ก็ยังว่าสิซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ ตั้มลุกพรวดขึ้นมา เครื่องนี่มันกากแล้ว หมู่มันก็ล้อผมคู่มื้อ แม่บ่เข้าใจบ่ ป้าจิตหลับตาลงช้าๆ พยายามระงับอารมณ์ ตั้ม เครื่องเก่ามันก็ใช้ได้อยู่ โทรเข้าโทรออกก็ได้ เล่นก็ได้ สิเอาอีหยังอีก ฮู้อยู่บ่ว่าเงินมันหายาก แม่ก็บ่เคยเข้าใจผมเลย ตั้มตะโกนสวนแล้วก็คว้าหูฟังมาใส่ เปิดเพลงดังๆปิดกั้นโลกภายนอก ป้าจิตได้แต่ถอนหายใจ มองลูกชายด้วยแววตาที่เหนื่อยล้า ชีวิตของป้าจิตวนลูปเหมือนหนูถีบจักร เช้าตรู่แกอยู่ในชุดยูนิฟอร์มแม่บ้าน ก้มๆเงยๆถูพื้นในออฟฟิศหรู ปวดหลังจนต้องแอบยืนหยุด ยืนทุบเอว พอตกบ่าย แกก็กำลังขัดห้องน้ำที่เหม็นอับ โดนหัวหน้างานชี้หน้าด่าเรื่องความสะอาด ตกค่ำ แกก็ไปยืนอยู่หน้าเตาไฟร้อนๆในครัวร้านอาหาร ล้างจานกองเท่าภูเขา มือแช่อยู่ในน้ำยาล้างจานจนเปื่อย บางทีก็แอบหยิบเศษหมูทอดที่เหลือติดจานเข้าปากเพราะความหิว ในขณะเดียวกัน ตั้มกำลังวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนในห้อง เฮ้ย พรุ่งนี้ไปสยามปะ ไปดูมือถือรุ่นใหม่ เพื่อนในจอสวน เออ ไม่ว่ะ ตั้มตอบ ตังไม่มี อ้าว ขอแม่ดิไม่เห็นยากเลย แม่กูไม่ให้หรอก แม่งโคตรขี้งก ตั้มบ่นออกมาลอยๆ ป้าจิตเปิดประตูเข้ามาได้ยินคำนั้นพอดี คำว่าขี้งกทำให้ป้าจิตรู้สึกเจ็บปวด คืนนั้น ตั้มตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะหิวน้ำ เขาเดินผ่านที่นอนของแม่ เห็นแม่หลับฟุบไปกับโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กๆ แกเหนื่อยจนไม่ได้เก็บที่นอน ข้างๆตัวแม่มีกระปุกออมสินเก่าๆกับสมุดบัญชีเล่มหนึ่งวางอยู่ ด้วยความอยากรู้ ตั้มค่อยๆเปิดสมุดบัญชีดู ยอดเงินมีอยู่แค่ สองพันสามร้อย บาท แล้วสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นกระดาษที่สอดไว้ในสมุด มันคือใบแจ้งหนี้ค่าเทอมของตัวเขาเอง ที่ครบกำหนดจะจ่ายในอีกสามวันข้างหน้า ยอดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้มใจหายวาบ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นมือแม่ที่วางอยู่ข้างกระปุก มือของป้าจิตมันไม่ใช่แค่มือที่เปื่อย แต่มันมีรอยแตกลึกจนเห็นเนื้อแดงๆหลายจุด บางแผลมีพลาสเตอร์ยาแปะไว้ลวกๆ ตั้มนึกถึงคำพูดของตัวเอง แม่ไม่เข้าใจผมหรอก แม่งโคตรขี้งก น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมาเงียบๆ ความจริงมันกระแทกหน้าของเขาอย่างจัง แม่ไม่ได้ขี้งก แต่แม่ไม่มี แม่กำลังหาเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทที่เหลือ เพื่ออนาคตของเขา เช้าวันต่อมา ปาจิตสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกุกกักในห้องน้ำ แกตื่นสาย สายแล้ว ปาจิตรีบลุกแต่ต้องชะงัก ภาพที่เห็นคือตั้ม ลูกชายของแกตื่นแล้ว และกำลังล้างจานที่แช่อยู่ในอ่างตั้งแต่เมื่อคืน ตั้ม ป้าจิตเรียกเสียงสั่น ตั้มหันมาหน้าแดงๆไม่กล้าสบตา เออ แม่ มื้อนี้แม่บ่ต้องไปร้านอาหารตอนค่ำได้อยู่บ่ แล้วสิเอาเงินมาแต่ไสคันบ่ไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดพาร์ทไทม์ให้เอง ตั้มพูดแทรก ร้านหมูกระทะหน้าปากซอยเขารับคนอยู่ ผมถามแล้ว ป้าจิตยืนนิ่ง ตั้มล้างจานเสร็จ เช็ดมือ แล้วเดินไปหยิบอะไรบางอย่าง มันคือครีมทามือตลับเล็กๆ ที่เขาใช้เงินเก็บค่าขนมสุดท้ายไปซื้อมาเมื่อเช้ามืด อ่ะ นี่แม่ เขายื่นให้แม่ ทาติล่ามือแตกหมดแล้ว ป้าจิตรับครีมมา มือสั่นเทา แกไม่ได้ร้องไห้ แต่แกยิ้ม ยิ้มที่กว้างที่สุดในรอบหลายปี ส่วนมือถือ ตั้มพูดต่อ บ่ต้องซื้อแล้ว ผมสิใช้เครื่องแตกๆนี่ล่ะ เก็บเงินไว้จ่ายค่าเทอม เรามักเรียกร้องในสิ่งที่อยากได้ จนลืมไปว่าพ่อแม่กำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราจำเป็นต้องมี คนที่เราเรียกว่าขี้งก อาจกำลังประหยัดทุกอย่างในชีวิตเพื่อเรา